คือถ้าเป็นไปได้เนลก็ไม่ได้อยากเกิดเป็นแบบนี้ค่ะ อีแคะทำไมตลกจัง เนลไม่สามารถผ่านมันไปได้เลย สวัสดีค่ะเนลเองนะคะ ชื่อจริงชื่อนางสาวกชมน อีแวนส์ค่ะ อายุ สิบแปด ปี ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ ทุกคนก็จะรู้จักเนลจากการไอ้เต้าดุกดิกใน TikTok นะคะ หลายอย่างมากทั้งโดนล้อในการคำพูดทางวาจา ทางการกระทำแล้วก็ทางสายตาค่ะ ถ้าหนูว่าแรงที่สุดก็น่าจะเป็นการกระทำบางทีเขาก็แบบมาแกล้งเราอย่างเงี้ยค่ะ คนแปลกหน้าอยู่ดีๆก็มาชนหนูแล้วแบบมองด้วยสายตาที่แบบ เหมือนดูถูกหนูว่าหนูเป็นแบบนี้ค่ะเนลก็รู้สึกแย่ค่ะที่เหมือนทำไมพวกเขาถึงต้องแบบมาแบ่งแยกชนชั้นเราเนี่ยทั้งที่คือเราก็มีครบทั้ง สามสิบสอง ประการเหมือนกัน พวกเขาเหมือนเลือกที่จะคิดแบบนั้นไปเองโดยทั้งๆที่คือเขายังไม่มารู้จักตัวตนของเราจริงๆเลยค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเนลเป็นคนที่เซนซิทีฟกับเรื่องพวกนี้มากๆเลย เพราะว่าเนลไม่สามารถผ่านมันไปได้เลย แต่ด้วยความที่เนลมีครอบครัวเนลมีเพื่อนที่คอยอยู่ข้างๆเนลเสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้แบบเราผ่านมันไปให้ได้อะค่ะ ถ้าเอาตามตรงเมื่อก่อนเนลคิดว่ามันต่างมากเลยตรงที่ว่าเราไม่ค่อยมีสิทธิ์ที่จะเหมือนทำอะไรเหมือนคนอื่นมากกว่าสมมติว่าหนูอยากเป็นนักแสดงอย่างเงี้ยคนก็จะบอกว่าเออตัวเล็กเป็นไม่ได้หรอกก็เป็นได้แค่แบบตัวตลกที่เขาเล่นกันนี่แหละแบบ สังคมให้เราเป็นแค่ตัวตลก ไม่ว่าเนลจะไปไหนคนขำเนลตลอดในทั้งที่แบบเนลรู้สึกว่าเนลก็เป็นเหมือนคนอื่นแค่ร่างกายของเนลไม่เหมือนคนอื่นเท่านั้นเองค่ะ จุดเริ่มต้นเลยเนลอยากจะบอกว่าเนลเนี่ยเล่น TikTok มานานมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะแบบมาถึงวันนี้ได้ เพราะว่าตอนแรกที่ทำ TikTok อะค่ะเราก็แค่ทำไปเล่นๆ คือตอนนั้นเนลยังไม่ได้มั่นใจในตัวเองเลยการเล่นของเนลเนี่ยก็แค่เหมือนให้เห็นครึ่งตัวแค่นั้นเลยค่ะแบบคนอยากเห็นเต็มตัวเนลก็ไม่กล้าที่จะให้เห็นค่ะ คือถ้าเป็นไปได้เนลก็ไม่ได้อยากเกิดเป็นแบบนี้ค่ะ เอาเอาตามตรงเลยคือเนลก็อยากเป็นเหมือนผู้หญิงคนอื่นที่เขาสวยๆเอ้ยเขาดังเขาน่ารักเขามีผู้ติดตามเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่พอเนลได้เลือกที่จะบอกส่วนสูง แล้วก็บอกทุกอย่างที่เนลเป็นนะคะ ก็ ทุกคนก็ติดตามเนลแล้วก็ชอบใน <laughs> ที่เนลเป็นแบบนี้ค่ะ เนลได้รู้ว่าทุกคนเนี่ย เหมือนยอมรับในสิ่งที่เนลเป็นได้อะค่ะ แล้วก็เหมือนมีความสุขที่เนลเป็นแบบนี้ค่ะ บางทีก็จะเป็นคอมเมนต์แบบว่า เอ้ยทำอะไรอ่ะ อีแคะทำไมตลกจังอะไรประมาณนี้ค่ะเวลาเนลเจอเรื่องแบบนี้มา เนลก็จะเหมือนแบบว่าไปคุยกับคุณแม่ค่ะ แบบว่าเออแม่หนูเจอแบบนี้มา คุณแม่ก็บอกว่าเออแบบไม่ต้องไปสนใจคนอื่น แล้วก็ไม่ต้องไปเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร เราควรมั่นใจแล้วก็ควรดีใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็น ไม่ต้องไปแคร์ใคร เพราะว่าการที่เราเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็มีความสุขแล้ว คุณแม่ก็เป็นทุกอย่างสำหรับเนลเลยค่ะ เขาคอย support หนูแล้วก็คอยช่วยเหลือหนูในทุกๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือว่าในโอกาสต่างๆ ที่หนูอยากไปทำนู่นทำนี่หนูอยากร้องเพลงหนูอยากเต้น คุณแม่ก็จะคอยพาหนูไปนู่นไปนี่ค่ะ ก็สำหรับเนลนะคะ เนลคิดว่าคนดูเนี่ยได้ความสุขค่ะ แล้วก็ได้คำปรึกษาจากเนลด้วยบางทีก็มีคนที่เป็นเหมือนเนลนั่นแหละค่ะมาปรึกษาว่าเออเราเป็นเหมือนเธอนะแบบเราควรทำยังไงให้แบบมันผ่านไปได้แบบคือเนลดีใจมากๆเลยเวลามีคนถามอย่างนั้น เพราะว่าเหมือนเนลเหมือนเป็นตัวแทนให้คำปรึกษาเขาอะค่ะเราสามารถทำให้เขาแบบอาจจะเปลี่ยนตัวเองได้หรือว่าอาจจะไม่ได้แต่ว่าเนลก็ดีใจที่แบบเขาแบบมาถามอย่างนั้นค่ะ การที่เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกแย่มากๆเลยเราควรมั่นใจในตัวเองแล้วก็ภูมิใจในตัวเองที่เราได้เป็นอย่างนี้ค่ะเนลก็อยากบอกกับทุกคนว่าให้สู้ๆแล้วก็ทุกคนก็จะผ่านมันไปได้นะคะเหมือนที่เนลผ่านมันไปได้ค่ะ กชมน อีแวนส์